สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิกาประยูรวงศ์ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งห้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์เจ็ด นักศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นปีที่สาม มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ วันนี้จะมาพาทำข้อสอบเรื่อง คอรนค่ะ มาดูข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่าจงหาแนวคิดที่น้อยที่สุด ซึ่งหารด้วย ยี่สิบแปด และ สี่สิบสอง ลงตัวตรงกับข้อใด เรามาดูแนวคิดกันดีกว่าค่ะ แนวคิดนะคะ ข้อนี้นะคะสามารถหาได้สองวิธีนะคะ หาได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการตั้งหาร วิธีที่สองนะคะ จะเป็นการแยกตัวประกอบค่ะเรามาดูวิธีที่หนึ่งกันก่อนนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือการตั้งหาร ให้ทุกคนดูนะคะว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้ โจทย์เขากำหนด ยี่สิบแปด แล้วก็ สี่สิบสอง มาให้นะคะ ให้ใส่ ยี่สิบแปด กับ สี่สิบสอง ลงไปเลยนะคะ ทีนี้เรามาหาว่าอะไรที่สามารถหาร ยี่สิบแปด แล้วก็ สี่สิบสอง ลงตัว ก็คือ สอง สอง ยี่สิบแปด สองหาร ยี่สิบแปด ได้เท่าไหร่คะ สิบสี่ แล้วก็ สองหาร สิบสอง เป็น ยี่สิบเอ็ด หาต่อเป็นเอาเจ็ดมาหาร เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เราไม่สามารถหาต่อได้แล้วนะคะ ทีนี้ให้เรานำ สอง เจ็ด แล้วก็ สอง สาม นะคะ มาใส่ มาคูณ มาคูณกันนะคะ คอรนอเท่ากับ สอง คูณ เจ็ด คูณ สอง คูณ สาม นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ สอง คูณ เจ็ด เป็น สิบสี่ สิบสี่ คูณ สอง เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด คูณ สาม เป็น แปดสิบสี่ นะคะ เราก็จะได้เท่ากับ แปดสิบ สี่ นี่คือคำตอบค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นวิธีที่สอง วิธีที่สองนะคะ อ่า วิธีที่สองจะเป็นการแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบแยกยังไง ส่วนกำหนด ยี่สิบแปด กับ สี่สิบสอง มาให้นะคะ อะไรที่สามารถคูณกันแล้วได้ ยี่สิบแปด สอง คูณ เจ็ด คูณ สอง แล้วก็อะไรที่สามารถคูณกันแล้วได้ สี่สิบสอง ก็คือ สอง คูณ เจ็ด คูณ สาม สังเกตไหมคะว่ามันมีตัวซ้ำกันอยู่สองตัวใช่ไหมคะ ก็คือ สอง กับ เจ็ด ให้เราดึงมาใส่แค่ตัวเดียวนะคะ จะได้คอรนอเท่ากับ สอง คูณ เจ็ด คูณ สอง คูณ สาม เท่ากับ แปดสิบสี่ เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดู มาดูช้อยนะคะว่าข้อไหนตอบ แปดสิบสี่ นั่นก็คือข้อสี่นั่นเองค่ะ ข้อสองกันเลยนะคะ ข้อสองโจทย์บอกว่าจงหาจำนวนที่น้อยที่สุดซึ่ง สามสิบ สี่สิบห้า และ หกสิบ นะคะ สามารถหารลงตัวตรงกับข้อใด ข้อนี้นะคะจะมีแนวคิดนะคะ ทั้งหมดสองวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่ง การตั้งหารนะคะ วิธีที่สอง แยกตัวประกอบ เราไปดูวิธีที่หนึ่งกันก่อนนะคะ วิธีที่หนึ่ง คือตั้งหาร การตั้งหารนะคะ ก็ทำเหมือนข้อหนึ่งเลยนะคะ โจทย์กำหนด สามสิบ สี่สิบห้า แล้วก็หกสิบมาให้นะคะ ทีนี้ให้เราดูนะคะว่าอะไรที่สามารถหาร สามสิบ สี่สิบห้า แล้วก็หกสิบลงตัว นั่นก็คือ ห้า นะคะ ห้า หก สามสิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า ห้าสิบสอง เป็น หกสิบ ค่ะ ให้เรา ให้เราหาต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะได้ อ่ะ เอาสามมาหาร สาม สอง หก สาม สาม เป็น เก้า สาม สี่ เป็น สิบสอง หาต่อได้อีกนะคะ เอาสองมาหาร สอง หนึ่ง เป็นสอง สาม ดึงลงมา สอง สอง เป็น สี่ จากนั้นนะคะให้นำ ห้า สาม สอง หนึ่ง สาม สอง นะคะ มาคูณกันค่ะ ครน เท่ากับ ห้า คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง คูณ สาม คูณ สอง เท่ากับ ห้า คูณ สาม นะคะ เป็น สิบห้า สิบห้า คูณ สอง ได้ สามสิบ สามสิบ คูณ หนึ่ง ก็เป็น สามสิบ นะคะ สามสิบ คูณ สาม ก็ได้เป็น เก้าสิบ เก้าสิบ คูณ สอง ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ คำตอบของเราก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เรามาดูวิธีที่สอง วิธีการแยกตัวประกอบ อ่ะ เรียกตัวประกอบ โจทย์กำหนด สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ มาให้นะคะ อะไรที่สามารถคูณกันแล้วได้ สามสิบ ก็คือ ห้า คูณ สาม คูณ สอง อะไรที่สามารถคูณกันแล้วได้ สี่สิบห้า คะ ก็คือ ห้า คูณ สาม คูณ สาม อะไรที่สามารถคูณกันแล้วได้ หกสิบ บ้างคะ อ่ะ ก็มี ห้า คูณ สาม คูณ สอง แล้วก็คูณ สอง ทีนี้ตัว ห้า แล้วก็ สาม ใช่ไหมคะ แล้วก็ สอง ตัวนี้ มันซ้ำกัน ให้เรามาใส่แค่หนึ่งตัวนะคะ เราก็จะได้ครน เท่ากับ ห้า คูณ สาม คูณ สอง คูณ สาม แล้วก็คูณ สอง เราก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ อ่ะ เรามาดูช้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือข้อ สาม